สวัสดีครับ วันนี้เรามาเอ่อเจาะลึกกันหน่อยนะครับ กับบทสัมภาษณ์ล่าสุดของคุณจักรภพ เพ็ญแข
สวัสดีค่ะ
ครับ หลังจากที่คุณจักรภพได้เข้าพบคุณทักษิณชินวัตรก็มีข้อมูลน่าสนใจออกมาเยอะเลย เราจะมาดูกันว่ามุมมองเรื่องความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา หลังเอ่อคลิปหลุดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็รวมถึงสถานการณ์การเมืองปัจจุบันของรัฐบาลด้วย ผ่านมุมมองคนใกล้ชิดคุณทักษิณเลย
ใช่ค่ะ คือบทสัมภาษณ์นี้น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่ามันสะท้อนภาพเอ่อสภาพจิตใจของคุณทักษิณจากคำบอกเล่าของคุณจักรภพเองเลย แล้วก็มีการประเมินสถานการณ์การเมืองที่เขาใช้คำว่าหนักแต่ยังไปได้นะคะ
อือหือหนักแต่ยังไปได้
ค่ะ แล้วก็มีเหตุผลด้วยว่าทำไมเอ่อถึงมองว่ายังไม่ควรยุบสภาตอนนี้
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลย สภาพจิตใจของคุณทักษิณเป็นไงบ้างครับ หลังมีเรื่องคลิปกับสมเด็จฮุนเซนออกมา
ตามที่คุณจักรภพเล่าเนี่ยนะคะ ท่านดูอืมเสียใจมากกว่าที่จะโกรธนะคะ
เสียใจ
ค่ะ เหมือนกับเสียใจในความสัมพันธ์ที่มันยาวนานหลายสิบปีแบบนั้นนะคะ
อ๋อ เข้าใจครับ
ก่อนเลย
ไม่มีการบอกกล่าวล่วงหน้า
ใช่ค่ะ ทั้งที่ปกติก็เอ่อมีการติดต่อพูดคุยกันเรื่อยๆนะคะ
แต่
อันนี้ก็เลยอาจจะตีความได้ว่าอืมความสัมพันธ์หรือว่าความไว้เนื้อเชื่อใจในระดับเดิมๆเนี่ยมันคงคงเปลี่ยนไปแล้วจริง
โหแสดงว่าเรื่องนี้มันกระทบความรู้สึกส่วนตัวคุณทักษิณเอ่อค่อนข้างมากเลยนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วเบื้องหลังคลิปนั้นล่ะครับ มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมไหมคะที่คุณจักรภพเล่า
อ๋อมีค่ะ คุณจักรภพยืนยันเลยว่าเป็นการคุยผ่าน speakerphone
Speakerphone
ค่ะ แล้วก็อยู่กันคนละที่เลยนะคะ คือนายกแพทองธารอยู่ไทย สมเด็จฮุนเซนอยู่กัมพูชา แล้วก็มีคนแปลอยู่อีกที่หนึ่ง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อ่าซึ่งสถานการณ์แบบนี้เอ่อมันก็อาจจะทำให้การสื่อสารหรือการแปลความหมายเนี่ย มันไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ได้
ครับครับก็เข้าใจได้เลย การสื่อสารทางไกลผ่านล่ามอีกที มันก็มีโอกาสคลาดเคลื่อนได้เนาะ
ใช่ครับ แล้วคำพูดที่เป็นประเด็นล่ะครับ มีการพูดถึงไหม
มีค่ะ ก็แน่นอนโดยเฉพาะคำว่าอยากได้อะไร
อืมคำนี้แรงอยู่
ค่ะ หรือการที่เอ่อพูดถึงแม่ทัพภาคที่สองว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามอะไรแบบนี้คำพูดพวกนี้แหละค่ะ ที่มันกลายเป็นประเด็นใหญ่โตตามมา จนเอ่อนายกต้องออกมาขอโทษ
ครับ แล้วก็เกิดกระแสความกลัวเรื่องเอ่อขายชาติ ผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรไปนู่นเลย
ใช่เลยค่ะ ก็เป็นบทเรียนสำคัญเลยนะคะ เรื่องการแยกแยะให้ชัดเจนระหว่างการพูดคุยแบบส่วนตัวกับการสื่อสารในตำแหน่งที่เป็นทางการ
ครับผม ฟังดูก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนจริง ๆ นะครับ แล้วทางนายกแพทองธารเองล่ะครับ คุณจักรภพได้เล่าไหมว่าท่านมีปฏิกิริยายังไงบ้าง
เล่าค่ะ ท่านก็ดูเครียดนะคะ แล้วก็อืมเหมือนเจ็บใจ
เจ็บใจ
ค่ะ ไม่ใช่ว่าอ่อนแอ แต่เป็นความรู้สึกเจ็บใจที่ว่าเจตนาดีทำไมถึงถูกตีความไปในทางลบได้ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นก็สังเกตได้ชัดนะคะว่าท่านเอ่อระมัดระวังคำพูดคำจามากขึ้นเยอะเลย เวลาสื่อสารกับสาธารณะ
ครับ ก็น่าจะส่งผลต่อภาพรวมการเมืองด้วยเนาะ แล้วคุณทักษิณล่ะครับ ประเมินสถานการณ์รัฐบาลตอนนี้ว่ายังไงบ้าง
คุณทักษิณมองว่ารัฐบาลยังยังมั่นคงอยู่นะคะ คือเช็คเสียงแล้วยังไปต่อได้
อ๋อ ยังไหวอยู่
ค่ะ แต่แต่ก็แสดงความกังวลเหมือนกันเรื่องภาพรวมประเทศ ที่ดูเหมือนจะถอยหลัง แล้วก็ปัญหาจากรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่มองว่าเป็นอุปสรรคสำคัญอยู่
ครับ มีความกังวล แต่ทำไมถึงยังไม่ยุบสภาล่ะครับ มีเหตุผลอะไรเบื้องหลังไหม
อันนี้เป็นประเด็นที่คุณจักรภพวิเคราะห์ไว้น่าสนใจมากเลยค่ะ เขาบอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของเขานะคะ คือเหตุผลหลักๆ เลยเนี่ย คือยุบไปก็แพ้
โห พูดตรงๆเลย
ค่ะ เป็นการยอมรับไกลๆเลยนะคะว่า ณ ตอนนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยยังตามหลังเอ่อพรรคส้ม หรือก็คือก้าวไกลนั่นแหละค่ะ เลยจำเป็นต้องเร่งสร้างผลงานให้เห็นชัดๆก่อน ต้องตีตื้นให้ได้ก่อน
ตีตื้น
ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจปากท้องที่เป็นปัญหาใหญ่ตอนนี้เลย
ครับ เป็นการประเมินที่ต้องบอกว่าตรงไปตรงมามากนะครับ แสดงว่ายุทธศาสตร์หลักของเพื่อไทยตอนนี้คือต้องมุ่งเรื่องผลงานเป็นอันดับแรกเลย
ถูกต้องค่ะ ต้องเน้นเรื่อง delivery
Delivery
ค่ะ คือการสร้างผลงานที่มันจับต้องได้ให้ประชาชนเห็นจริง ๆ แล้วก็ต้องทำควบคู่ไปกับการเอ่อ social listening ด้วย
Social listening
ค่ะ คือการรับฟังเสียงสะท้อนจากสังคมอย่างใกล้ชิด แล้วก็ต้องยอมรับความจริงด้วยว่าตอนนี้ยังเป็นรองคู่แข่งอยู่
สรุปง่ายๆก็คือต้องก้มหน้าก้มตาทำงาน พิสูจน์ตัวเองให้เห็น แล้วก็ฟังเสียงประชาชนให้มากขึ้นว่างั้นเถอะครับ
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลย ถึงแม้จะยอมรับว่าสถานการณ์โดยรวมมันหนักนะคะ แต่ก็ยังเชื่อว่ารัฐบาลไปได้ คือยังสามารถฟื้นความนิยมกลับมาได้
อืม
คุณจักรภพใช้คำเปรียบเปรยว่า เล็กได้ก็ใหญ่ได้อีกนะคะ
โอ้ ครับครับ
ค่ะ แม้อาจจะไม่ใหญ่เท่าสมัยไทยรักไทย แต่ก็ต้องหาจุดขายใหม่ๆ แนวทางใหม่ๆ มานำเสนอประชาชนให้ได้
เข้าใจครับ ทีนี้กลับมาที่เรื่องความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาสักนิดหนึ่งครับ แนวทางการปฏิบัติต่อไปคิดว่าจะเป็นยังไงครับ
คุณจักรภพมองว่าคงต้องปรับรูปแบบไปเน้นความเป็นทางการมากขึ้นนะคะ
ลดเรื่องส่วนตัวลง
ใช่ค่ะ ลดบทบาทความสัมพันธ์ส่วนตัวลง แล้วก็อาจจะต้องพิจารณาถึงปัจจัยเรื่องเอ่ออารมณ์ความรู้สึกส่วนตัวของสมเด็จฮุนเซนด้วย ที่อาจจะมีส่วนในเหตุการณ์ครั้งนี้ แต่แต่ก็ไม่ควรถึงกับตัดขาดความสัมพันธ์ไปเลยนะคะ เพราะยังมีเรื่องอื่น ๆ ที่ต้องร่วมมือกันอยู่ โดยเฉพาะปัญหาชายแดน
ครับก็นับว่าเป็นสถานการณ์ที่ท้าทายรอบด้านจริง ๆ นะครับสำหรับรัฐบาลและก็พรรคเพื่อไทย ทั้งการเมืองในประเทศเศรษฐกิจ และก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ต้องเออจัดการอย่างระมัดระวังมาก
ใช่เลยค่ะ ก็เลยมีประเด็นสุดท้ายที่อยากจะชวนคิดต่อนะคะว่า ในภาวะที่การเมืองมันซับซ้อนแบบนี้ ข้อจำกัดทางกฎหมายก็เยอะ ความคาดหวังของสังคมก็เปลี่ยนไปแล้ว การมุ่งเน้นแค่สร้างผลงานหรือ Delivery อย่างเดียวเนี่ย มันจะเพียงพอไหมคะ ที่จะให้พรรคเพื่อไทยสามารถเรียกความไว้วางใจจากประชาชนกลับมาได้จริง ๆ หรือว่าเอ่อจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้น อาจจะเป็นเรื่องโครงสร้างแนวคิด เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในระยะยาวได้จริง ๆ
ครับ ก็น่าคิดตามจริง ๆ ครับ เป็นคำถามสำคัญสำหรับอนาคตของพรรคเพื่อไทยเลยทีเดียว